ที่สนามองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.วิสันต์ โฆสิตานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมภาพยนตร์และดนตรีม้งอาเซียน ครั้งที่ 1 มีร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัย นายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชน นายวิริศพลหิรัญรัตน์ นายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุภพลจริงจิต อุปนายกสมาคมวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะร่วมเป็นเกียรติ นายสุวิทย์แสนยากุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อยกล่าวว่าการจัดงานมหกรรมภาพยนตร์และดนตรีม้งอาเซียนกำหนดจัดระหว่างวันที่ 1-6 พฤษภาคม 2561 สำหรับการจัดกิจกรรมที่ตำบลเข็กน้อยเนื่องจากพื้นที่ตำบลเข็กน้อยถือว่าเป็นฮอลลีวูดของภาพยนตร์ม้งก็ว่าได้เนื่องจากเป็นสถานที่ที่บรรดาผู้สร้างผู้กำกับหนังจะใช้เป็นโลเคชั่นในการถ่ายทำและผลิตเนื่องจากมีทัศนียภาพที่สวยงามและยังคงมีวิถีชีวิตของชาวม้งในอดีตคงเหลืออยู่ทำให้สะดวกในการใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์การจัดงานในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ม้งทั้งผู้กำกับและนักแสดงให้มีคุณภาพรวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับรุ่นใหม่ที่จะสร้างภาพยนตร์ม้งให้กับวงการบันเทิงเนื่องจากวงการบันเทิงม้งนั้นซบเซาลงอย่างหนักจากที่เคยมีผู้สร้างผู้กำกับและนักแสดงมากมายแต่ปัจจุบันมีผู้กำกับเพียงไม่กี่รายในการจัดงานมหกรรมภาพยนตร์และดนตรีอาเซียนนอกจากการฉายภาพยนตร์ให้ประชาชนที่เข้าร่วมได้ชมถึงเทคนิคการถ่ายทำเนื้อหาของภาพยนตร์ที่ให้สาระความบันเทิงแล้วยังมีการจัดประกวดภาพยนตร์ม้งยอดเยี่ยมในด้านต่างๆเช่นบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนักแสดงยอดเยี่ยมผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและภาพยนตร์ที่ให้สาระและความบันเทิงยอดเยี่ยมอีกด้วยโดยจะมีการมอบรางวัลในวันที่ 6 พฤษภาคมทั้งนี้มีผู้กำกับและนักแสดงภาพยนตร์ม้งจากจีน ลาว สหรัฐ และไทยเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการประกวดร้องเพลงและดนตรีม้งการจำหน่ายสินค้าภายในงานอีกด้วยด้านดร.วิสันต์ โฆสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าภาพยนตร์ถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรมภาษาและวิถีชีวิตของชนชาวม้งจึงควรที่จะส่งเสริมให้มีการพัฒนาและการยกระดับการผลิตภาพยนตร์ของชาวม้งให้เข้าสู่สากลในอนาคตและควรที่จะมีการส่งเสริมการจัดงานมหกรรมภาพยนตร์และดนตรีม้งอาเซียนทุกปีโดยตนในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในด้านต่างๆอย่างเต็มที่